And we are going to Paris. วันนี้นะคะก็เป็นวันที่เราจะไปฝรั่งเศสกันนั่นเองนะคะ ตอนนี้ก็เก็บกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ ที่แรกที่เราจะไปเนี่ยเดี๋ยวจะไปที่แอร์เมียลก่อน ซึ่งที่แอร์เมียลเนี่ยจะเป็นเมืองที่แฟนสโนทำงานแล้วก็มีธุรกิจอยู่ที่นั่นเนาะเราก็จะไปที่นั่นก่อนสักประมาณ 4 วันนะคะ ไปทำงานก่อนสโนก็จะไปทำงานของสโนเหมือนกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปปารีสนั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเป็นเวลาประมาณ9:50 และเดี๋ยวสักประมาณ 11 โมงเราจะไปที่สนามบินกันนะคะ เราจะบินจากสนามบินลีดเนาะเพราะว่าตอนนี้สโนกับแฟนอยู่ที่ลีดนะคะเราจะบินจากลีดไปที่ปารีสนั่นเองใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ
ตอนนี้เราก็มาถึงสนามบินปารีสกันแล้วนะคะ ใช้เวลาบินจากลีดมาที่ปารีสเนี่ยประมาณ 1 ชั่วโมง ชั่วโมงครึ่งประมาณนี้นะคะ ไม่นานเลย พอมาถึงที่สนามบินนะคะ เราก็จะเดินตรงไปเช่ารถกันเลย ที่สนามบินเขาจะมีบริษัทที่ให้เช่ารถหลากหลายบริษัทมากๆเลยนะคะ แฟนสโนเลือกยุโรปค่ะ จองบนเว็บไซต์ล่วงหน้ามาก่อนนะคะ พอไปถึงก็ไปรับรถได้เลย
ตอนนี้เป็นเวลาเกือบ6โมงแล้วนะคะสำหรับที่ฝรั่งเศสเราก็มาถึงที่โรงแรมแล้วนั่นเองเนาะนี่จะเป็นโรงแรมของเรานะคะ ไม่สามารถอ่านชื่อได้จริงๆนะคะ เพราะว่าชื่อยากมาก มันอ่านว่าอะไรอะ Le Domaine des Fenaux คืออ่านยากเกินนะคะ เดี๋ยวแปะชื่อไว้ให้ว่าพักที่ไหน เราพักที่โรงแรมนี้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปที่แอร์เมียลก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปที่ปารีสนั่นเองนะคะ ก็เลยคืนนี้คืนแรกจะพักที่นี่ก่อนนั่นเอง แล้วก็เดี๋ยวไปที่แอร์เมียลแล้วก็ไปทำงานเนาะเพราะว่าเราจะอยู่แอร์เมียลประมาณน่าจะ 3-4 วัน 4 วัน น่าจะประมาณ 4 วัน แล้วก็ค่อยขับรถไปปารีสอีกทีหนึ่ง อันนี้เขามี complimentary ให้ด้วยนะคะ มีแชมเปญแล้วก็มีผลไม้ แล้วก็อันนี้คืออะไร อันนี้คือคุกกี้ 3-4 อัน It's small bottle though.
Yeah, it's a half bottle.
So don't.
Thank you.
Merci.
I'll stick with my English.
American.
ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเที่ยงแล้วนะคะ ก็เราอยู่ที่ออฟฟิศที่ฝรั่งเศสแล้วนั่นเองเนาะก็คือจริงๆมาฝรั่งเศสเนี่ยมาทำงานด้วยนะคะสโนก็หอบงานมาทำด้วยเพราะว่าสโน work from home เนาะก็สามารถทำงานได้ทุกที่อยู่แล้วนั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวจะทำงานประมาณ 4 วันเนาะแล้วก็สโนจะลาประมาณวันศุกร์แล้วก็วันจันทร์อังคารพุธประมาณนี้เนาะก็จะมีเวลาได้เที่ยวที่ฝรั่งเศสด้วยนั่นเองค่ะ ออฟฟิศที่ฝรั่งเศสเนี่ยก็จะสโนจะนั่งทำงานในห้องประชุมเนาะแล้วก็อันนี้จะเป็นของแฟนนะคะ คอมก็จะนั่งแฟนก็จะนั่งตรงนั้นสโนจะนั่งตรงนี้ที่นั่งตรงนี้เพราะว่าต้องหันหน้าเข้าหาแสงแดดเวลาเราไลฟ์ในกล้องอย่างเงี้ยเวลาทางสโนทำงานอ่ะมันจะได้แบบว่าแสงมันจะได้ดี
หลังเลิกงานนะคะ พอเราเช็คอินอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะมาเดินเล่นแถวแถวมหาวิหารแอเมียลนั่นเองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไป drink นิดหน่อยตรงแม่น้ำแถวๆนั้นด้วยนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาเดินเล่นนะจ๊ะ ที่แอเมียลเนี่ยเราจะไม่ค่อยได้ทำอะไรเยอะนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่จะทำงานทั้ง 4 วันเลยนั่นเองเนาะก็จะมีแค่ช่วงเย็นเท่านั้นนะคะ ที่จะไปทานอาหารกับเพื่อนๆร่วมงานแล้วก็ไปเดินเล่นแถวๆนั้นแค่นั้นเอง อันนี้สโนก็ถ่ายบรรยากาศรอบๆเมืองแอเมียลมาให้ดูนะคะ ว่าที่แอเมียลหน้าตามันเป็นยังไง ไม่ต้องดราม่าชื่อเมืองนะคะ ที่สโนเรียกแอเมียลอาเมียลอาเมียงเหมือนกันหมดเลยนะคะ อยู่ที่ว่าใครพูดยังไงเท่านั้นเองแต่ถ้าเกิดว่าเขียนเป็นไทยเนี่ยก็คืออาเมียน
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่แอเมียลแล้วนั่นเองนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยสโนจะไม่ได้ไปทำงานที่ออฟฟิศของแฟนเนาะ เพราะฉะนั้นสโนก็จะทำงานที่โรงแรมนั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 10 โมงกว่าแล้วนะคะ ที่ฝรั่งเศส งานของสโนเนี่ยจะเริ่มประมาณเที่ยงนะคะ เวลาของฝรั่งเศสแล้วก็จะเป็นประมาณ 5 โมงเย็นของประเทศไทยนั่นเองเนาะ ตอนนี้เราก็เตรียมตัวนะคะ แต่งหน้าทำผมเพื่อที่เราจะได้ไปทำงานนั่นเองเนาะ มาเที่ยวก็คือเอางานมาทำด้วย ตอนนี้เราพักที่โรงแรมเมอร์เคียวแอร์เมลเนาะ ซึ่งมันก็ไม่ได้ดีเวอร์อะไรขนาดนั้น แต่ก็คือเป็นห้องปกติเดี๋ยวจะให้ดู อันนี้คือประตู พอเดินเข้ามาใช่ไหม เราก็จะเจอเตียงนอนนะคะ ตรงนี้ และอันนี้ก็คือห้องน้ำ เขาจะแยกห้องน้ำกับห้องอาบน้ำนะ อันนี้คือห้องอาบน้ำ <coughs> ห้องน้ำจะอยู่ตรงข้างหน้าประตู Oh my god สโนยังไม่หายป่วยเลยอะ
<coughs> My gosh แล้วก็เดี๋ยวเราจะนั่งทำงานตรงนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูวิวข้างนอก อันนี้เราสามารถ เปิดระเบียงออกไปได้นะ ตอนนี้ฝนตกอยู่ว่า ฝนตกแต่เช้าเลย อันนี้จะเป็นวิวของเรานะคะทำไมมันฟ้ามากเลยเดี๋ยวให้ดู ตอนนี้เราก็แต่งหน้าแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวสโนมีต้องทำงานเนาะ แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นเนี่ย หลังจากที่แฟนกลับมาจากที่ออฟฟิศแล้วนะคะ เราจะไปทานอาหารกับเพื่อนๆร่วมงานของแฟนด้วยกันนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็น outfit นะคะที่เราจะใส่ไปทานอาหารวันนี้เนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะดูแบบเรียบร้อยแล้วก็แบบเซ็กซี่เซ็กซี่นิดนึงเนาะ เดี๋ยวให้ดูแบบเต็มๆ มันก็จะเป็นเดรสประมาณนี้นะคะ แล้วก็ รองเท้าบูทแบบนี้
คืนนี้ก็จะเป็นคืนสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เราจะอยู่กันที่อาเมียวนั่นเอง วันนี้ที่อาเมียวอากาศดีมากๆเลย ผู้คนก็เลยออกมาทานข้าวข้างนอกกันแบบนี้เลยค่ะ แต่ที่ฝรั่งเศสเนี่ยเท่าที่เราสัมผัสได้นะคะ เขาแบบว่า love eating outside มากๆเลยนะคะ เขาชอบทานข้าวนอกบ้านมากๆเลย แต่ culture แบบนี้อาจจะเจอแค่ในเมืองเท่านั้นนะคะ หลังจบธุระที่อาเมียวแล้วนะคะ เราก็จะขับรถกลับมาพักโรงแรมเดิม โรงแรมที่เราพักคืนแรกนั่นเอง แล้วก็อีกคืนหนึ่งค่อยขับรถไปปารีสค่ะ ระหว่างทางขับรถไปปารีสวันแรกนะคะ ฝนก็ตกต้อนรับฉันเลยจ้า แต่หลังจากนั้นก็หยุดนะคะ ถ้าเราขับรถไปเองนะคะ เราต้องซื้อที่จอดรถด้วยเนาะ แฟนสโนก็จะซื้อที่จอดรถใกล้ๆกับโรงแรมนะคะ ขับรถมาไม่นานเราก็มาถึงปารีสแล้วนะคะ ก็เอารถไปจอดแล้วก็ไปเอากระเป๋าไป drop off นะคะ เรียบร้อยที่โรงแรมแต่ว่ายังเช็คอินไม่ได้เนาะเพราะว่ามันยังเช้าอยู่นะคะ เราไปถึงเช้ามากๆประมาณแบบ 10โมง 11โมงอะไรอย่างเงี้ย ก็เอากระเป๋าไป drop off แล้วก็ไปเดินเที่ยว ที่แรกนะคะก็จะเป็นที่พิพิธภัณฑ์ลูฟร์นั่นเองนะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์ที่เขามีรูปภาพโมนาลิซานะคะอยู่ข้างในนั่นเอง แต่ว่าสโนไม่ได้เข้าไปในพิพิธภัณฑ์นะคะ เพราะว่าคิวยาวมากจริงๆมันน่าจะมีให้จอง ticket ออนไลน์นะ แต่ว่าสโนบอกกับแฟนเอาไว้ว่า ไม่อยากเข้าไปข้างในนะคะ เพราะว่าไม่อยากรอคิวเนาะคืออยากไปเดินดูเดินเที่ยวแถวๆนั้นแล้วก็แบบไปถ่ายรูปกับพิพิธภัณฑ์เฉยๆมันเก๋ดี
ช่วงที่สโนมาปารีสนะคะจะเป็นเดือนมิถุนายนไปปลายเดือนเนาะก็คือเป็นช่วงซัมเมอร์นะคะของปารีสนั่นเองเนาะก็จะค่อนข้างร้อนนะคะ อากาศคล้ายๆประเทศไทยเลย และเหมือนเดิมนะคะ เรามีตากล้องส่วนตัวนะคะ เราก็จะใช้แฟนของเราถ่ายรูปให้ ซึ่งก็ถ่ายออกมาดีมากนะคะ แต่กว่าจะถ่ายดีได้เนี่ยก็มีการหยุมหัวกันพักใหญ่อยู่ ตรงแถวแถวริมแม่น้ำตรงสะพานพองเนิฟนะคะ ถ้าเกิดว่าสโนจำไม่ผิดนะ เขาจะมีบาร์อยู่ตรงนั้นนะคะ2-3บาร์ให้เราได้ไปแบบนั่งชิลด้วยนะ อากาศดีมาก หรือเราจะซื้อเครื่องดื่มซื้อแอลกอฮอล์ไปเอง แล้วก็ไปนั่งตรงแถวๆนั้นก็ได้นะคะ ได้เหมือนกัน เมื่อกี้จะเห็นรูปภาพสโนกับ snail ใช่ไหมคะ อันนั้นเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่สโนมาที่ฝรั่งเศสแล้วอยากมาลอง snail ที่นี่มากๆเลย ซึ่งอร่อยมากอยากให้ทุกคนลองมาฝรั่งเศสต้องมาลอง snail ให้ได้นะคะ ที่ทุกคนเห็นคนเขาเต้นกันบนถนนอันนี้เนี่ย มันคือ music festival นะคะ ซึ่งรู้สึกว่าเขาจะมี festival อันเนี้ยแค่วันเดียวต่อปีเท่านั้นเองเนาะคนเขาก็เลยแบบว่าออกมาเที่ยวกันนะคะแล้วก็น่าจะ music น่าจะเลิกประมาณตี 2เนาะซึ่งถนนที่เขาแบบว่ามี music festival กันก็คืออยู่ข้างๆโรงแรมฉันเลยจ้ะ เริ่มพากไม่ทันแล้วมีหลายอย่างให้พูดเกิน อันนี้วันที่2นะคะ วันที่2เนี่ยแฟนสโนจอง boat tour เอาไว้นะคะ ช่วงประมาณน่าจะบ่ายโมงครึ่งหรือบ่ายสองนี่แหละ กิจกรรมนี้แนะนำนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไปปารีสเนี่ย boat tour ก็คือเป็นสิ่งที่ must do มาก ๆ เลย แล้วอีกอย่างหนึ่งเราสามารถ organize นะคะ table ของเราให้เป็น romantic table ได้ด้วยนะคะ เขาก็จะมาวางกลีบดอกกุหลาบบน table แต่ว่าเขาไม่ได้วางทุกโต๊ะนะ เฉพาะคนที่แบบว่าจองเป็นพิเศษเท่านั้น ถ้าใครมากับแฟนนะคะ อยากให้ลองมันโรแมนติกมากๆ แล้วอาหารก็ดีด้วย หลังจากจบ boat tour นะคะ เราก็พากันไปเช่าจักรยานปั่นรอบๆปารีสนะคะ แต่มันก็ไม่ได้รอบขนาดนั้นหรอก เออ ก็ปั่นไปที่ไอประตูชัยอะ ประตูอันนี้ชื่อว่าประตูอาร์คเดทียองนะคะ และแน่นอนถ้าเกิดว่าคุณมาปารีสคุณก็ต้องมาตรงนี้นะคะ ถามว่ามาทำอะไรมาถ่ายรูปจ้ะ แล้วก็แถวๆนั้นน่ะมันจะมีแหล่งช้อปปิ้งด้วยนะคะ ก็ไปช้อปปิ้งต่อได้ วันที่ 3 แล้วนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปหอไอเฟลกันเนาะแต่ว่าก่อนไปหอไอเฟลนะคะ เราจะเดินไปชมอาสนวิหารนอเทอร์ดัมก่อนนั่นเองเนาะซึ่งมันเคยโดนเหมือนถูกไฟไหม้ปีไหนจำไม่ได้เหมือนกันนะคะ ตอนนี้เขาก็กำลังซ่อมแซมอยู่ เดินเที่ยวอยู่แถวๆนั้นสักพักหนึ่งเราก็จะเดินไปขึ้นรถไฟนะคะ จะไปที่หอไอเฟลกันนั่นเอง หอไอเฟลแฟนสโนจองตั๋วออนไลน์เอาไว้นะคะ จะขึ้นไปชมข้างบนหอไอเฟลช่วงประมาณบ่าย 2เนาะแต่พอไปถึงแล้วก็คือ give up นะคะ มันต้องรอคิวแบบนานมากๆเลยอะซึ่งสโนกับแฟนสโนก็ไม่ได้มีความอดทนมากขนาดนั้น เราก็เลยแค่ไปถ่ายรูปนะคะแล้วก็ออกมาเลยแค่นั้นเลย หลังจากนั้นก็ไป drink กันแถวๆสะพานพองนอฟนะคะ แล้วก็ไปทานอาหารไต้หวัน ซึ่งอร่อยมากแต่จำชื่อร้านไม่ได้ <laughs> ขอโทษด้วยค่ะ วันที่ 4 วันสุดท้ายแล้วนะคะ วันนี้จะค่อนข้างชิลนิดนึง เราก็ไปเดินเที่ยวกันแถวแถววิหารแพนติออนนะคะ แต่ก็ไม่ได้เข้าไปข้างในอีกแหละ เพราะว่าสนุกขี้เกียจ <laughs> ไปถ่ายรูปเดินเล่น แล้วก็เขาจะมีคาเฟ่ข้างหน้าวิหารแพนติออนด้วยนะคะ ก็ไปนั่งชิลได้ แล้วก็ตอนเย็นนะคะ ก็ไปดูหอไอเฟลตอนกลางคืนเนาะเวลาเขาเปิดไฟนะคะ ก็คือสวยมาก ถ้าอยากจะมาชมหอไอเฟลตอนกลางคืนนะคะ ตอนนี้ที่ยุโรปเนี่ยมันจะมืดค่อนข้างช้านิดนึงนะคะ ต้องมาประมาณสัก4 ทุ่ม5 ทุ่มประมาณนี้เนาะถึงจะได้เห็นนะคะ แล้วก็ทุกๆชั่วโมงเนี่ยเขาก็จะมีเปิดไฟระยิบระยับให้ด้วยทุกๆชั่วโมงเลย จบแล้วนะคะทริปปารีสวันพรุ่งนี้เราก็จะบินกลับไปที่ลีดแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะกลับไทยหลังจากนั้นประมาณอาทิตย์หนึ่ง หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับวิดีโอของสโนนะคะแล้วก็ขอขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามาดู แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรอย่าลืมมาติดตามนะคะ